เที่ยวบ้านกิ๊ก
ตอน ไคจูวหล่าเขาะ
อามือชาบาสวัสดีค่ะ วันนี้ พบกับรายการเที่ยวบ้านกิ๊กกับน้องกิ๊กมัชชิมารัตนสุนทรค่ะวันนี้น้องกิ๊กจะพาทุกคนไปร่วมพิธีสำคัญของชาวกะเหรี่ยง ซึ่งเราจะทำพิธีนี้ในช่วงเดือน 9 ของทุกปีค่ะ คนกะเหรี่ยงเรียกพิธีนี้ว่า พิธีไคจูวหล่าเขาะว์หรือแปลภาษาไทยว่าพิธีผูกข้อมือเรียกขวัญ และน้องกิ๊กก็ได้เตรียมเครื่องขวัญไว้ ตั้งแต่เมื่อวาน ไปดูกันค่ะ ว่าน้องกิ๊กได้เตรียมอะไรไว้บ้าง ตามน้องกิ๊กไปเลยค่ะ
ไก่ล่าอยู่ เอามาไก่ล่า เอา
ไก่ล่าคือ
เอาถือไว้ ใบไม้กวาด
ใบไม้กวาดเอง
จะมาใกล้ๆหรือไม่
โอ้ย ด้านไหน
แต่แรงนะ
มันแตกเหรอป้า
ถือไว้ ตากล้อง มา นี่ป้าก็จะทำวิธีให้ดู
อุ้ย อันนี้มันบน พับตรงนี้ก็ได้เลย นี่ อ๋อ
โอ้ย พี่คุณหลงน้องทีไปไปดู
เออม้วนไปเลย แม่มาหนูจะไปดิ
ที่สุดแต่เนาะ
เอา ไปของเขา
มันของไม่มีประโยชน์
นี่คืออะไร
โอ้ มันต้องเลยเนาะ เออ ว่าบ้องนั่นก็ได้
ไม้อ่อนๆ พูดภาษาไทยสิคะ
กะเหรี่ยง พูดกะเหรี่ยงแล้ว
เราไปตัด มาตัดไม้ที่ไปทำต่อ ทำขนม ป้าตัดก็ไม่หรอกนะ
อืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยที่พูดเหรออ่ะมา เข้าไปใกล้ๆป้าเลย นั่นแหละเอาไปทั้งลำเลยอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วมั้ง อ่อนเกินไปต้องไปแกงแล้ว อืม หมดขึ้นป้ามึง มันไล่เห็ดจะขึ้น
เออ บอลเลอร์แล้วก็ที่จะเยอะแบบป้า
เยอะหรอ
เออ แม่บอกว่าอ่อนไปแกงไปแกง
อ่อนเกิน ไป
แค่นี้ใช่ไหม ทั้งหมดนี้เลยป่ะ
หมดนั่นแหละแล้วเอากระชอนส่งมาให้มันมัน
เออ
น้องก็
ไปค่ะ
น้องก็บลาเลยอยู่
ไปล้างข้าวเหนียวกัน เมื่อกี้ข้ามาล้างข้าวเหนียวจ้ะ โอ้โอ้โอ้ น้ำใส่ละ แม่ให้เอากระชอนนี้ โอ้ย โอ้ย โอเคเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว
ลูกใหญ่ดิ เอาช้อนมาด้วย ก็พอประมาณดิดูที่ในรูมันเต็มขนาดไหนใส่เข้าไปอีก
นี่
เนี่ยของแม่เห็นไหม
โอ้โหเขาไม่เห็นนะ
นั่นมันเต็มเกินไปแล้วมัน
อ้าว
เต็มเกินไปแล้วมันพับไม่ได้อ่ะน้ำมันจะเข้า
โอเค
เอา กดลงไป
กดโอ้โห
อันนี้แล้วก็ กดลงไป
กดลงไป
ก็พับ
อืม
ก็พับ สองอันก็มามัดรวมกัน
อ้าว
ไม่มีที่เกี่ยวข้าวไว้
<laughs> ข้ามไปยังไงล่ะ
เราจะต้มประมาณสัก2 ชั่วโมง
นี่ค่ะ ที่เราห่อกันเสร็จแล้ว
กีลีล่ะหรือพี่ขี้โพ
อ๋อเอา รอหนูด้วย นี่เราก็ได้อ้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของอย่างอื่นอีกค่ะ แม่ อันนี้ความหมายมันแปลว่าอะไร
ไอโยมีถุงผ้าไอโยมีถุงมือ อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้หญิงมันไม่เหมือนกันเห็นป่ะเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้
นี่มันแหลมอะ
มันไม่แหลมอันนี้มันแหลมสองทางเห็นป่ะอันนี้มันแหลมทางเดียววางลง
อืม อ๋อ
อุ้ย
เรียงเลยนะ อันนี้ใส่นี้ได้ป่ะ
อันนี้ใส่อย่างนี้ เอามันมาด้วย
ขั้นตอนต่อไปนี้เราจะทำอะไรนะป้า เรามารวมตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดูธุระใครธุระเขา
อ๋อ จะดูธุระเอาทำ
ดูเหรอ
เออ
ดูธุอ้าวมาแล้วมาจับแล้ว
มาแล้วมาค่ะมารวมกันหมดแล้ว
มา ดูแขนทั่ว ดูแล้วดูโซ่เลย ปื้อหลักก็แทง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 โอชูโอแคลก็แทงโอ ชูโอบาก็แทงโอเลเกแล้วก้องก็แทงกาพูกาเมกะละเกก็แทงโอเลมูเลพาปื้อหลักก็แทงก็แทงก็แทง
มา
ป้านั่นแหละต้องใครก่อนป้าก็เป็นผู้สูงผู้อาวุโส
หนูก่อนนะ
ใครกับทุกคนก็ได้
ข้างไหนก่อนปะ
ข้างขวาก่อนด้วย
ข้างขวาป้าผ่านข้างซ้ายดู
มาแบงค์มา เอาทางนู้นก่อนเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่มาทางนี้
แล้วก็เป็นบอลเลย
มันเข้ากับคน อาจูคูดูดี ยี่อุเลยนะเนาะ
อันนี้มันเหมือนไอ้ประเพณีเข้าห้องอะของ
เข้าหอตัวแหลม
ใช่ไหม
นะ อันนี้นะ แบงค์อะไรก็ใช้ก็ใช้ก็ใช้โอ เลยก็ใช้โอเดมูเดพาก็ใช้โอชูโอไคล กับผูกกับมือก็คือปลื้ออะไรก็ใช้ก็ใช้
เอาก็ทอดมันนะบ้าเยอะ 这个如果把这个来一下，要磨了一下。
อะไรก็ใช้ก็ใช้ก็ใช้ โอชูโอไคลก็ใช้โอเดมูเดพาก็ใช้โอชูโอไคล กาผูกกาเมก็เลยกี
เดินนาตัวอะไรดี
นาดื้อก็เลยกี ปลื้ออะไรก็ใช้ก็ใช้
เป็นเด็กดี ของพ่อแม่
ที่ลาดลีครับเขาจัดวันที่ 24ผม
เดี๋ยวนะยังไม่เสร็จนะแบงค์
ที่ลาดลี
ต้องเอาเข้าไปหัวแล้ว
เออใช่ใช่
มันจะมานี้ป่ะ
ทุกปีเลยนะก็ทำประเพณี แต่ ปีนี้พ่อ ก็ลูกผม ได้ลูกเคยเรียน อยู่ที่บ้านชาติ
ทำแบบนี้
อยู่
ตื้อแล้วก็ใช้ก็ใช้ก็ใช้แต่โอโชก็ใช้โอ
หลายปี ทำผักทำ
โอเล็กคือกูดอกนะเสร็จเรียบร้อย
เป็นแล้วปลูกผัก
ขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวมาอยู่บ้านอยู่ช่องอย่าไปเที่ยวมั่วซั่ว แล้วกลับมาอยู่แข็งแรง กลับมาอยู่ กับลูกกับเมียกลับมาอยู่บ้านอยู่ช่อง กลับมาอยู่ แข็งแรง อะไรวะพูดไม่ถูกป่ะ
ผู้ช่วยเถียงไม่ออก เงียบเก่ง
วันนี้น้องกิ๊กก็ต้องขอบคุณแม่แล้วก็ป้า แล้วก็ทุกคนมากนะคะ ที่เสียเวลามาสอนน้องกิ๊กให้เรียนรู้พิธีไคจูลาข่าว แล้วก็เล่าเรื่องราวดีๆให้ฟัง แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะน้องกิ๊กจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตาม ด้วยนะคะ ฝาก ติดตามรายการ เที่ยวบ้านกิ๊กกับน้องกิ๊กมัชชิมารัตนสุนทรด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย